ไปติดตามเรื่องของความคืบหน้าการเปิดเดินรถไฟค่ะ เรื่องของสายใต้ค่ะ ที่จะเปิดให้บริการขบวนรถโดยสารธรรมดาระยะสั้นค่ะ ก็ยังคงให้บริการตามปกติทุกขบวนค่ะ การรถไฟนะคะก็ได้เปิดให้บริการเดินรถเข้ากรุงเทพออกเดินทางจากต้นทางตามปกติแล้วค่ะ โดยเริ่มวันนี้เป็นวันแรก ทั้งขบวนรถด่วนพิเศษและรถเร็ว จากต้นทางสุไหงโกลกถึงกรุงเทพมหานคร ขบวนรถที่ 172 ขบวนรถ 38 ค่ะ ขบวนรถที่ 46 ขบวนรถที่ 32 ขบวนรถที่ 170 ค่ะ และขบวนรถที่ 986 ก็สำหรับเที่ยวแรกนะคะ เดินทางจากสถานีรถต้นทางสุไหงโกลกค่ะ ถึงสถานีปลายทางกรุงเทพมหานคร โดยออกจากสถานีรถไฟ YALA เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะ หลายจังหวัดยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ทำให้น้ำท่วมเส้นทางรถไฟที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และล่าสุดทางการรถไฟก็ต้องปรับแผนการเดินรถใหม่ เปลี่ยนสถานีปลายทางรถไฟขบวนท้องถิ่น 456 และขบวนท้องถิ่น 452 ชั่วคราวค่ะ โดยขบวนรถ 456 นะคะ มีเดินทางถึงเขาชุมทอง แล้วทำกลับค่ะเป็นขบวน 455 ซึ่งก็เดินทางจากเขาชุมทองหาดใหญ่ รอเป็นขบวน 456 ในวันรุ่งขึ้น ส่วนขบวน 452 นะคะ ก็มีเดินทางจากสุไหงโกลกหาดใหญ่แล้วทำกลับเป็นขบวน 455 เดินทางจากหาดใหญ่ YALA นะคะ รอทำเป็นขบวน 453 ในวันรุ่งขึ้น รถไฟขบวนท้องถิ่นอื่นๆ ก็นอกเหนือจากนี้ก็เปิดเดินรถตามปกติค่ะ